ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ คืนนี้ค่ำคืนนี้นะจ๊ะก็มาพบกับแม่หมอเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าค่ำคืนนี้เขาอยากเปิดเผยความลับในใจของเขากับคุณว่าอะไรนะจ๊ะก็เป็นสัญลักษณ์ที่1สัญลักษณ์ที่2สัญลักษณ์ที่3เลือกสัญลักษณ์ได้เลยจ้านะจ๊ะบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลา บลาบลาอ้าวมือมาช้า <laughs> มาพบกับสัญลักษณ์ที่1นะจ๊ะในหัวข้อที่ว่า ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกความรู้สึกภายในใจนะคะอยากจะบอกเปิดเผยความในใจของเขาอ่ะ กับเราว่าอย่างไรนะเขาอยากเปิดเผยความในใจกับเราว่าอย่างไรนะ Nine of Wands เขา อยากเปิดเผยว่าตอนนี้เขากำลังสับสนนะคะเลือกไม่ได้ เขายังเลือกไม่ได้ ว่าจะไปในทิศทาง แบบไหน นะคะ King of Cup เขายังเลือก ความรักของเขายังไม่ได้ แต่ก็เป็นเขาเป็นคนที่แบบว่า อัธยาศัยดี เขาเป็นคนอัธยาศัยดีเขาเป็นคน friendly น่ารัก มีคนเข้าหาเขาเยอะเขาก็เลยเลือกไม่ได้ นะคะ Ace of Cup เขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเขา จะบอกรักคุณอย่างไรแน่นะ Four of Pentacles สี่เหรียญ ความรู้สึกภายในใจของเขานะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกนะคะ มากหรือมีตัวเลือกค่อนข้าง หลายตัวเลือกหน่อยนะคะ แต่ ภายในใจของเขาที่เขาเก็บไว้ลึกๆมานานมกะลีนะคะThe Green Tea ภายในใจของเขาน่ะก็คือมีหนึ่งเดียว นะ มีหนึ่งเดียวก็คือคุณทำให้โลกของเขาเป็นสีเขียวคุณทำให้เขามีความสุขที่สุด โลกของเขานะคะ เป็นสีเขียวหมดเลยถ้ามีคุณนะคะถ้าไม่มีคุณเขาก็แย่แน่ๆแย่แน่ๆเลยแต่ทีนี้มันอยู่ในระหว่างการตัดสินใจไม่ได้อยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่เขารักคุณแน่แน่แท้แน่ละ เอาอย่างนี้คือเขารักคุณนะคะแต่ความ ในใจของเขาน่ะเขายังเปิดเผยกับคุณไม่ได้นะในค่ำคืนนี้เขาอยากเปิดเผยในสิ่งที่เขาอัดอั้นตันใจอยู่ในภายในใจเขามานานเนี่ยเขาอยากจะเปิดเผยให้คุณได้ร่วงรู้ว่า เขารักคุณ โลกทั้งใบให้นายคนเดียว โลก ใบเนี้ยเป็นสีเขียวเพราะว่ามีคุณแต่ทีนี้เขาก็ยังบอกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้เพราะว่า ในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ มีคนหลายๆคนหรือว่าอีกหลายช้อยส์ให้เลือกนะคะ คือเขา ยังบอกคุณไม่ได้ในตอนนี้ Queen of Wands เขายังบอกคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็คือคุณก็ <coughs> อีโก้สูงอีโก้แรง คุณอีโก้ใส่เขานะคะที่คุณอีโก้ใส่เขาเพราะเขาก็ แบบยุ่มย่ามอ่ะแบบเอ๊ะไม่ใช่ยุ่มย่ามสิ อะไรอ่ะยืดยาดโอ้เขายืดยาดอ่ะเขาไม่ทันใจ อ่ะจะรักก็ไม่รักจะเลิกก็ไม่เลิกจะยังไงก็ไม่ยังไงอะไรเงี้ยมัวแต่คลุมเครือคลุมเครืออะไรอยู่นั่นเองประมาณนี้คุณก็เลยแบบโอ้อยากจะตัดเขาแต่คุณก็ตัดไม่ได้หรอกนะคะ Five of Cups คุณยังมีความรู้สึกที่ห่วงหาเขาอยู่เลยทีนี้ความรู้สึก ที่เขาอยากจะบอก อยากจะเปิดเผยกับคุณก็คือเขาอยากจะบอกว่าเขาอะรักคุณนะแต่เขาอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามารักเขานะคะแต่เขาก็ไม่สนใจเขาไม่ได้สนใจนะคะแต่ว่าเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังบอกคุณไม่ได้คือที่ยังแบบให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นั่นเองนะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าคุณเองคุณก็แบบว่าอีโก้ใส่เขาอ่ะคุณก็ไม่ได้เลือกอะไรสักเท่าไหร่ประมาณนั้น The Magician คือเขาก็รู้อ่ะทั้งคู่อ่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับเด็กที่สองเอ้ยไม่ใช่สัญลักษณ์ที่สองจ้า สัญลักษณ์ที่สองนะจ๊ะในหัวข้อเรื่องที่ว่า ในค่ำคืนนี้ นะ เขาอยากจะเปิดเผยความในใจ ของเขานะ กับคุณว่าอะไร นะในค่ำคืนนี้เขาอยากเปิดเผย ความในใจของเขากับคุณว่าอะไรนะ ใน สัญลักษณ์ที่สอง Four of Cups สี่ถ้วยหมายถึงว่า เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า เขายังเลือกไม่ได้นะ ยังเลือกความสัมพันธ์ ยังไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้นะหมายถึงว่า เขายังไม่ได้สนใจ เขายังเลือกไม่ได้ว่าจะไปทิศทางไหนดีกับความรักนะคะ Ten of Pentacles 10 เหรียญKing of Swords เขาก็ตัดสินใจอยู่ Page of Wands เด็กไม้นะคะแล้วก็The Holy King The Holy King ก็ประมาณ Emperor เนาะEmperor นะประมาณนี้นะคะก็คือ เขาก็แบบค่อนข้างที่แบบว่า ต้อง อยู่กับภาระ อยู่กับภาระ มีเขาเรียกอะไรมีหน้าที่มีภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอยากจะเปิดเผยความในใจคุณว่า เขายังตัดสินใจไม่ได้นะตอนนี้ความในใจของเขาอะนะคะคือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะตอนนี้คือจะให้เป็นแบบtake action แบบ เป็นจริงเป็นจัง take action ในแบบว่า เป็น ชัดเจนอะยังไม่ได้เขาขออยู่เงียบๆไปก่อนประมาณนี้นะ โอ้ Three of Cups คือตอนเนี้ย เขาก็อยากจะ ขอเป็นเพื่อนเราก่อนได้ไหม ประมาณนี้นะ Knight of Wands ขอเป็นเพื่อนเราก่อนขอศึกษาดูใจขอเป็นแบบ ขอให้เป็นแบบสถานะอย่างนี้ไปก่อนแบบว่ายังชัดเจนยังไม่ได้ นะเขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจนะแล้วก็เขาก็ ประมาณว่า มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะมันมีแบบลงหลักปักฐานไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แม่หมอมองว่าเขาอ่ะมีครอบครัวมีเป็นหลักเป็นฐานไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะสร้างครอบครัวใหม่กับคุณเนี่ยยังไม่ได้หรือให้ความชัดเจนกับคุณเนี่ยยังไม่ได้หรือเขาอาจจะมีตัวจริงแล้วอย่างเงี้ยเนาะมีตัวจริงแล้วหรือใครก็ได้คนใดคนหนึ่งที่มีตัวจริงแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถชัดเจนได้เพราะใครคนใดคนหนึ่งมีตัวจริงแล้วนั่นเองแต่ว่าเขาก็จะมาหาคุณนะคะ The Chariot ถึงยังไงนะคะ เขาก็ยังมีการติดต่อกับคุณอยู่ ความจริงในใจของเขานะคะที่เขาอยากจะเปิดเผยกับคุณก็คือ เขาจะไม่ take action แบบว่าเป็นแบบว่าให้ความสัมพันธ์ของเราของคุณกับเขานะคะแบบเป็นแบบเปิดเผยนะคะแบบยังไม่ได้ take action ขนาดนั้นแต่ตอนนี้ก็ขอแบบให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปก่อนได้ไหมขอให้เป็นแบบสถานะนี้ก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะมันเหมือนก็เป็นคำถามยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะเพราะว่าตอนนี้เขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำขอให้เป็นแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นคนรักกันที่มีคอมมิชเมนต์แล้วนะแม่หมอมองว่าขอให้เป็นแบบอยู่ในสถานะแบบนี้ไปก่อนได้ไหม ทรง แบบว่าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันก่อนขอ เวลาหน่อยที่จะ take action ให้เป็น รูปเป็นร่างเพราะบางทีบางคู่ก็อาจจะมี commitment แล้วก็ยังไม่สะดวกที่จะ เปิดเผยความในใจเขาขอเงียบก่อนเขาขอแบบว่า ประมาณว่าเนาะ แบบว่า ยัง ติดต่อสื่อสารหรือว่ายังให้ความชัดเจนอะไรกับคุณยังไม่ได้ในตอนนี้แง่แง่แง่ แง่แง่แง่ แง่แง่แง่ ร้องไห้หนักมากอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูฟังใจเขานะคะว่า ความจริงในใจเขามีอะไรอีกนะจ๊ะมาดูซิว่า ความจริงในใจเขานะจ๊ะ มีอะไรอีกนะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ เพื่อนไม่ทิ้งกันเนี่ยเขา คือสถานการณ์คือมันอยู่ในหมู่แบบ ความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยในเรื่องของความรักได้ก็คืออาจจะแบบติดต่อสื่อสารกันอยู่อย่างนี้เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ไปก่อนนะคะ เท่ากับที่เดิมแต่ว่าเขาก็ยังมีหัวใจใคร่รักคุณอยู่นะคะ คุณคือดาวเรืองโรยของเขาก็คือคนที่เลิศเลอ perfect เขาชอบคนลักษณะแบบนี้นะจ๊ะว้าวแค่มี เขาขอแค่ คล้ายๆว่าเป็น friend with benefit friend with benefit ก็คือแบบเป็นเพื่อนกันแล้วก็สามารถที่จะมานอนกอดกัน แล้วก็มีอะไรจุดจุดจุดกันได้นั่นเอง เจ้าสาวชายลายเขาอยากให้คุณเป็นเจ้าสาวของเขาจริง ๆ นะ แต่ทีนี้สถานการณ์มันอาจจะเป็นไม่ได้เป็น มันยังอยู่ในความที่แบบว่า เออ ยังเป็นไปไม่ได้อะนะ แต่เขาก็อยากมีเราอยู่ในนี้นะคะ ความจริงในใจของเขาก็คือคุณเป็นคนที่เลิศเลอ perfect แล้วเขาก็อยากให้คุณเป็นเจ้าสาวไฉไลของเขาเป็นตัวจริงของเขา เขารักคุณมากนะ แต่ว่าสถานการณ์มันคือเป็นได้แค่เพื่อน <laughs> แง่แง่แง่ แม่หมอร้องอีกแล้ว ก็คือเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน เออ ประมาณนี้แหละ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะจ๊ะ แต่เป็น friend with benefit ประมาณนั้น เขาขอเป็นได้แค่นี้ได้ไหมความจริงในใจเขาขอเป็นได้แค่นี้ อู้แง่แง่แง่ไม่อยากฟังอ่ะ เอาทีนี้มาดูนะคะไพ่ Oracle นะคะเขาอยากจะบอกอะไรนะคะเขาความจริงในใจของเขาด้วยไพ่ Oracle นะคะว่าในใจเขาเนี่ย ความจริงในใจเขาเนี่ย ที่อยากจะเปิดเผยกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ New Positive Connection ตัวนี้นะคะแม่หมอมองว่าเขา อยากให้คุณอะ หารักครั้งใหม่ หรือเขาอะ อยากจะแบบมีรักครั้งใหม่กับคุณก็คือ ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ Great Achievement Great Great Achievement เขาอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะคะเป็นแบบคล้ายๆกับว่าให้ประสบความสำเร็จให้เป็นตัวจริงนะคะ ในความคิดของเขานะ The Swing คุณเป็นคนที่เขารักนะ จริงๆ Milestone Milestone ก็คือเขามีความทรงจำที่ดีๆ เกี่ยวกับคุณนะคะ Conflict แต่ตอนนี้มันแบบว่า มันคิด ความคิดของเขามันขัดแย้งมันตีกันอะประมาณว่าเขายัง take action กับคุณไม่ได้จริง ๆ นะ เออ ประมาณนี้แต่เขาอยากอะนะ มีความที่แบบเป็นไปได้สูงที่อยากจะ ทำให้มันเป็นจริงไปได้ก็คือคุณนะเป็นคนที่เขารัก และคุณก็มี ความทรงจำที่ดีๆ กับเขาคุณแบบ มีเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้เขาลืมคุณไม่ลงนะคะ เขาอยากจะ กลับมาหาคุณใหม่ เริ่มต้นกับคุณใหม่ให้เป็นในทิศทางที่แบบชัดเจนมากขึ้น แต่ว่ามันก็มี ความขัดแย้งมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะ บางทีคุณอาจจะมีคนใหม่ไปแล้ว หรือว่าเขาก็อาจจะยังมีใครอยู่ในความสัมพันธ์นั้นประมาณนี้เนาะหรือว่าเขาก็อยากให้คุณไปหารักใหม่ ๆ มองดูซิว่ามีรักใหม่ ๆ ที่ดีกว่านี้ไหมหรือว่าเขาอยากจะแบบ มองหาลู่ทางที่จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณที่เป็นแนวแบบว่าเป็นช่องทางใหม่เป็นรักใหม่ของเขาอะไรประมาณนี้นะจ๋อโอ้ แง่แง่แง่ทีนี้ <coughs> ความจริงในใจ <coughs> ที่เขาอยากจะ เปิดเผยกับเรานะคะ มีอะไรอีกนะคะด้วยการ์ดแทนใจนะความจริงในใจที่เขาอยากเปิดเผยกับ เราว่าอะไรจ๊ะ การตัดสินใจ เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคุณ ฉันขอโทษที่ต้องเดินออกมาอย่างนี้โอ้ เขาตัดสินใจ ที่จะเดินออกมาจากคุณอะนะ ความอบอุ่นยังมีอยู่เสมอแต่เขายังคิดถึงคุณ นะเขาตัดสินใจการที่เขาได้ตัดสินใจเดินออกมานะคะแต่เขายังมีความอบอุ่นอยู่เสมอมีสิ่งดีๆมาให้เธอ นะแล้วก็ฉันเสียใจที่จะต้องไปแบบนี้อู้เขาก็อยากบอกว่าเสียใจนะแง่แง่แง่ รอก่อน ถ้าเกิดคุณจะรอเขาอ่ะเขาให้รอก่อนนะถ้าเกิดคุณจะรอเขาแม่หมอมองว่าก็มีความสมหวังค่อนข้างสูงอยู่นะคะแต่ทีนี้เราจะรอหรอใช่ไหมเขาได้เดินจากเราไปแล้วอ่ะโอ้แง่แง่แง่ ก็แล้วแต่นะก็คืออยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราจะรอเขา หรือว่าจะ move on นะจ๊ะก็รูปการในความในใจในความเป็นจริงที่เขาอยากจะบอกเราตรงๆแต่เขาไม่กล้าบอกก็คือตรงนี้นี่เองก็คือเขาเลือกเราไม่ได้อะนะเขาเลือกเราไม่ได้เขาขอให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้นเองนะจ๊ะแง่แง่แง่ <laughs> แม่หมอ เป็นอะไรแม่หมอไม่ได้เลือกกองนี้เราให้ทำไมนะจ๊ะโอเคค่ะก็จบไปนะคะดูแบบเป็น general reading นะอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะถ้าคุณเกิดเครียดมากเกินไปก็ไปนั่งสมาธิหรือไปหาอะไรทำที่มันไคลแม็กซ์สำหรับตัวเราเองนะจ๊ะช่วยเหลือตัวเราเองนะคะอย่าไปคิดมากนะจ๊ะค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดีจ้าจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่3นะจ๊ะในหัวข้อเรื่องที่ว่า ค่ำคืนนี้นะเขา มีความในใจอะไรที่อยากจะเปิดเผย กับเราเนาะเขา ค่ำคืนนี้เขา อยากเปิดเผยความในใจนะคะ ที่มีต่อคุณว่าอะไรนะดูซิเขาอยากเปิดเผยความในใจอะไรนะ Eight of Wands ฉันอยาก ถามเขาอยากถามคุณอะKing of Pentacles ว่าคุณมีใครหรือยัง Three of Wands เขารอคอยคำตอบอยู่ เขารอคอยคำตอบเขาอยากถามเรามากๆนะคะ เขาอยากถามเรามากว่าเรามีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า แล้วก็ อะไรเนี่ย เน โท เนโช มีใครอยู่หรือเปล่าเนโชแล้วแบบประมาณว่า มีปัญหาอะไรไหม นะคือเขาอยากรู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรไหม คุณมีใครอยู่หรือเปล่าคุณมีใครดูแลอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะ นะแล้วก็ Two of Wands คุณมีตัวจริงอยู่หรือเปล่าเขาอยากจะถามคุณมากๆเลย นะความในใจที่เขา อยาก จะเปิดเผยให้คุณรู้คือเขามีความสงสัยในตัวคุณ ว่าคุณมีใครอยู่หรือเปล่าเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วก็ถามคุณตรงๆเน้นๆเลยนะว่าคุณมีเขาไหมมีใครไหมอะไรประมาณนี้นะ The Chariot ประมาณคือเขาอยากจะมาหาคุณเลยเขาอยากจะมาถามมาสื่อสารกับคุณเลยนะคะ Standing Stone เขาอยากจะมาเค้นเอาความจริงกับคุณ นะก็คือ Justice นั่นเองเขาอยากจะมาเค้นเอาความจริงกับคุณนะคะ Nine of Pentacles นะคะ9เหรียญก็คือ คุณอยู่ คนเดียวจริงหรือเปล่าคุณมีใครไหม เขามีความสงสัยนะคะ Three of Pentacles น่ะคุณพบปะคุณไปทำงานคุณพบปะกับคนนู้นคนนี้คุณรู้สึกดีกับใครไหมคุณเป็นอย่างไรบ้าง Ten of Wands แต่เขาก็ไม่กล้า นะเขาไม่กล้าที่จะถามคือเขาอยากจะเปิดเผยความในใจค่ำคืนนี้เขาอยากจะถามคุณมากแต่เขาไม่กล้าถามนะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะเขาไม่กล้าถามหรอกประมาณนี้นะแต่ว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขาไม่ไว้ใจคุณอย่างยังไงก็ไม่รู้อะนะเหมือนกับว่า เขากลัวว่าเขาอะจะรักคุณฝ่ายเดียวกลัวคุณแบบว่า ไม่รักเขานะไม่เปิดเผยเนี่ยคุณเองก็ไม่เปิดเผยความรู้สึกไม่เปิดเผยความในใจนะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ take action แบบไหนอย่างไรที่จะเป็นที่ถูกอกถูกใจคุณประมาณนี้นะคะคือค่ำคืนนี้เขาอยากเปิดเผยความรู้สึกความในใจอะไรก็คือ เขามีข้อสงสัยที่อยากจะถามคุณนั่นเองนะคะความเปิดเผยความรู้สึกของเขาความรู้สึกของเขามันก็คือ ก็รักคุณชอบคุณนั่นแหละแต่เขาก็กลัวคุณไปหลอกไปลวงเขาอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะ โอ้ทีนี้มาฟังใจว่าเขามีอะไรที่จะเปิดเผยความ ในใจ อะไรเกี่ยวกับเราบ้างเนาะ เขามีอะไรที่จะเปิดเผยความในใจบ้างนะจ๊ะ กับฟังใจเนาะ ไม่แข่งยิ่งแพ้ รัก วัดใจ แม่มด สู่กลางใจเธอ แม่หมอมองว่า คือเขาอะรักคุณนะ แต่มันเหมือนกับว่า มันมี ปัญหาคิดมาก เขาอะคิดมากในความรักเนี้ยนะเขาอยากจะวัดใจแบบคล้ายๆกับว่าอยากจะ ตัดสินใจถามคุณหรือตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับคุณ เขามีประมาณวัดใจเนี่ยประมาณว่าคือเขาวุ่นวายใจเขาวุ่นวายใจเกี่ยวกับเขาอะรักคุณมากแล้วก็ คุณมีพลังอำนาจที่ดึงดูดคุณมากแล้วเขาก็อยากเข้าไปสู่กลางใจเธอก็คือเขาอยากรู้ใจคุณนั่นเองคือเขาอะรักคุณอยู่แล้วแต่เขาอยากรู้ใจคุณมากกว่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่า ฝนข้างนอกตกหนักมากนะจ๊ะทีนี้มาดูว่า ไพ่ออราเคิลจะบอก ในความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไรนะจ๊ะ ไพ่ออราเคิลจะมาบอกในความสัมพันธ์นี้ว่าอย่างไร Teacher คุณสอนอะไรเขาหลายอย่างเขาอยากจะบอกอย่างนี้นะความรักของเรามันเริ่มลดน้อยลง Family เพราะว่า ความที่เป็น Family เนี่ยมันมีมากขึ้น นะ แล้วก็ Professional Assistant ประมาณว่าอย่างนี้นะ คุณกับเขาเข้ามาเป็น ให้เป็นแบบ เป็นครูผู้สอนมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะเป็นครูผู้สอนของกันและกันสอนในเรื่องของความรักสอนในเรื่องของ ผิดหวังสอนในเรื่องในความ มีปัญหาโน่นนี่นั่น ความรักของเขาก็คือคุณที่เขาได้รักคุณเนี่ย คือคุณเนี่ยได้เข้ามาสอนอะไรเขาหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็เลยความรักอ่ะมันก็เลยลดน้อยลง แต่เขาก็มีความที่เป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรมากขึ้นนะ แล้วเขาก็จะ คล้ายๆกับว่าเหมือนกับว่า รักแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผยถึงเกี่ยวกับความรัก เพราะคุณอ่ะไม่ได้เปิดเผย ให้เขาได้รับรู้เขาก็เลยยังไม่ take action อะไร แต่ว่าเขาจะคอยช่วยเหลือคุณ คอยดูแลคุณคอยห่วงคุณอยู่ห่างๆนั่นเองนะจ๊ะ ไงนะแต่ว่าเขาก็รักนะเขารักคุณมากเหมือนกันแหละไพ่รักขึ้นมานะอู้แล้วก็ไพ่แม่มดเขาก็คิดว่าคุณอะประมาณว่าก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรกับเขา คุณมีใครอยู่หรือเปล่า คุณถึงได้ไม่แสดงความรู้สึกอะไรกับเขาเลย เมินเฉยใส่เขา no สน no care เขาอะไรแบบนี้แต่เขาก็แต่ว่าไอ้กะอากัปกิริยาของคุณแบบนั้นก็ยิ่งดึงดูดเขาให้เขาแบบมีความที่ทรมานมากๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเขา มีอะไรที่จะเปิดเผยกับเราอีกนะคะ ด้วยการ์ดแทนใจนะ ในใจของเขานะ อู้รักมั่นคงนะคะ สิ่งที่เขาจะเปิดเผยกับคุณก็คือ เขารักคุณอะมั่นคง เขามั่นคงในรักอะนะ แล้วก็จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ ว้าว เห็นไหม เขาแบบมอบ ความที่เป็นจิตวิญญาณให้กับคุณไปแล้ว ไม่มีเธอเหมือนขาดอะไรสักอย่าง ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีปัญหากันไปขัดแย้งกันไปเนาะก็เลยเหมือนกับว่าเงียบไปจบไปแล้วเนี้ยเนาะคุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันว้าวคุณคะ ตอนนี้ฉันทั้งเหงาและอ้างว้าง เขาคิดถึงคุณมากนะ รักมากมายโอ้ สิ่งที่เขาอยากจะเปิดเผยความในใจก็คือ ตอนนี้เขาอะรักคุณมากเลยจิตรักถึงแบบมอบจิตวิญญาณให้เลยเนาะแล้วก็เหงามากที่เราเงียบกันไปอะไรแบบนี้นะมันไม่ได้ take action เกี่ยวกับเรื่องความรักอะมันไป take action เกี่ยวกับเรื่องแบบประมาณว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นครอบเป็นครัวอยู่กินแบบแสดงความรักไม่ได้มันก็เลยทรมานประมาณนี้นะคะ ในค่ำคืนนี้สิ่งที่เขาอยากจะเปิดเผยกับเราก็มีประมาณนี้นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา